นี่รถประจำตำแหน่งของแม่นะคะ บรรยากาศตอนเช้าๆนะคะ อันนี้เป็นโรงแรมค่ะ สถานที่ท่องเที่ยวของเพิ่นเด้อจ้ะเด้อ อากาศตอนเช้าเด้อ อันนี้รถประจำหน้าที่รถประจำตำแหน่งของแม่ ได้สีน้ำเงินจ้า นี่รถประจำตำแหน่งของแม่นะคะ อันนี้เป็นโรงแรมนะคะ โอ้เป็นที่พักเป็นรีสอร์ทโอ้อันนี้พูดสกีเวลา เวลาหิมะมันตกเขาสิจิดิ่งลงมาจากคุณล่ะ อันนี้คือรถประจำตำแหน่งนะคะ สีน้ำเงินเข้มๆเลยนะคะ อันนี้เลยที่จะใส่ผลไม้นะคะ รถประจำตำแหน่งนะคะ พี่น้องแม่หอยพามาเบิ่งบรรยากาศตอนเช้าๆนะคะ ของประเทศฟินแลนด์ค่ะ
คือบ่ คือบ่แล่นอิหยัง
เอา กระเลียนปานนั่นล่ะโลกออก
ติ หือ
พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศเช้าๆ ของประเทศฟินแลนด์เด้อค่ะเด้อนี่แหละแม่หอยทำงานตอนเช้านะคะ ประมาณตีตีสี่ตีห้าแล้วล่ะนี่นี่ละตีห้าเพื่อนพี่น้อง ฝนตกทางก็งามงามบางเทียกวางก็แล่นออกมาตันทางรถจ้า ให้เบิ่งบรรยากาศพุ่นน่ะทางเขาน่ะเห็นบ่ พูนเขายาวอาลาดพุ่นหนทางเด้อค่ะเลียนขึ้นภูค่ะ